มากันแล้วค่ะ กับสวนบอนสีนะคะสำหรับวันนี้นะคะ มีบอนสีมาให้ชมเยอะแยะมากมายเลยนะคะใครชื่นชอบบอนสีนะคะ สามารถแวะเข้ามาชมคลิปนี้ก่อนได้นะคะ มีไซส์ตั้งแม่แบ่งนะคะ มีหลากหลายสายพันธุ์บอนสีโบราณด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะนี่ค่ะ วันนี้มีมาแบ่งหลากหลายสายพันธุ์เลยนะคะ เดี๋ยวเราไปเดินชมแม่พันธุ์กันด้วยเลยนะคะสำหรับวันนี้ อันนี้เดี๋ยวให้ดูต้นแรกนะคะ หวานใจนะคะเปิดมาด้วยสีชมพูใบใหญ่ ๆ นะคะ อันนี้มีชื่อว่าหวานใจนะคะ สวยมาก อันนี้ยังกลางเพิ่งกลางนะคะ เดี๋ยวพามาชมตอนที่แบบกลางเต็มๆอีกรอบหนึ่งนะคะ ตัวนี้หวานใจนะคะ นี่ค่ะ ก็อันนี้ก็จะเป็นลูกไม้นะคะ สีแดงเนี่ยค่ะ มันจะมีความแบบติดด่างปะปลายนิดหน่อยนะคะ ลูกไม้ตัวนี้จะเป็นลูกไม้แดงนะคะ เดี๋ยวถ้าได้พาอีกนะคะ เดี๋ยวจะเอามาแบ่งนะคะ ตัวนี้ ทนมากนะคะ แล้วนี้ก็จะเป็นสายพระเนตรนะคะ สายพระเนตร สายพระเนตรวันนี้มีต้นใหญ่มาแบ่งด้วยนะคะสำหรับสายพระเนตรเป็นไม้สีแดงนะคะ ไม้กัดสีนะคะ สังเกตใบล่างนะคะ ตอนเด็กๆเขาจะเป็นใบสีเขียวนะคะ ตัวนี้สายพระเนตรนะคะ นี่ค่ะ อย่างอันนี้ก็เป็นพรหมพิมานนะคะ เต็มฟอร์มแบบสวยมาก อันนี้เป็นไม้ป้ายนะคะสำหรับพรหมพิมานใครรับกระถางนี้นะคะ หนูขออยู่ที่ราคาเอาไปสองร้อยบาทนะคะสองร้อยบาทสำหรับพรหมพิมานไซส์กระถางจะเป็น ห้าจุดห้า ถึง หก นิ้วนะคะ ประมาณนี้นะคะ นี่ดูต้นนะคะ ต้นเบ้อเร่อเลยนะคะ มันจะเป็นไม้ฟอร์มพุ่มอย่างที่หนูบอกนะคะ ต้นไม่ยืดนะคะ เนี่ยค่ะ ดูไซส์ต้นได้เลยนะคะ ต้นใหญ่ๆเลย อันนี้เทพอมฤตนะคะ ไม้กัดขาวนะคะ เป็นพื้นเขียวกัดขาว วันนี้มีแบบฟอร์มเนี่ยค่ะกอมาแบ่งด้วยนะคะ คือตอนนี้เขามีสองต้นแล้วนะคะ ในกระถางเริ่มกัดมาแล้วนะคะ ใครรับเทพอมฤตกระถางนี้นะคะ หนูขออยู่ที่สองร้อยบาทนะคะสองร้อยบาทเท่านั้นนะคะ เดี๋ยวทยอยถ่ายให้นะคะ ด้านล่างนี่ก็มีหลายสายพันธุ์เลยค่ะ อันนี้กาคาพริกไซส์ที่มีแบ่งนะคะ แต่ตอนนี้กำลังติดตัวนะคะ เนี่ยเริ่มติดตัวกันแล้วนะคะ นี่กาคาพริกนะคะ เป็นไม้ด่างนะคะ ไม้ป้ายไม้ด่างค่ะ สวยมาก อันนี้นะคะมีชื่อว่าวิจิตรจินดานะคะ ป้ายมาแล้วเหมือนกันนะคะสำหรับวิจิตรจินดาเป็นไม้เก่านะ สังเกตได้นะคะว่า เส้นใบนะคะเขาจะเข้มสวยเลยนะคะ นี่สำหรับวิจิตรจินดานะคะ ไซส์นี้ขออยู่ที่ราคาเอาไป สองร้อยยี่สิบบาทนะคะสองร้อยยี่สิบบาท สวยมากเป็นพุ่มดีนะคะ ตัวนี้อ่าถ้าจำไม่ผิดมาต้นคลิปนะคะ เห็นตอนเปิดคลิปนิดๆนะคะ ที่หนูเดินถ่ายผ่านนะคะ เดี๋ยวจะไปพาไปชมอีกทีหนึ่งนะคะ อันนี้มีชื่อว่าวิจิตรจินดาค่ะอ่าอันนี้ไม้หายากนะคะ มีชื่อว่าแม่กองนะคะ ตัวนี้ไม่ใช่ธิดาแม่กองนะคะ ชื่อแม่กองนะคะ ไม้ตัวนี้จะเป็นใบไทย ถ้าธิดาแม่กองจะเป็นใบกลมนะคะ นี่หนูให้ดูชัดๆ ใครรับนะคะ ไซส์นี้ขออยู่ที่ราคาเอาไป หนึ่งร้อยแปดสิบ บาทนะคะหนึ่งร้อยแปดสิบ อันนี้เป็นไซส์เอ่อไซส์หกนิ้วไซส์ใหญ่นะคะใครสนใจก็สั่งได้เลยต้นจะโตนะคะตัวนี้นี่มองข้ามใส่กระถางไปได้เลยเนี่ยค่ะอันนี้คือเทพอมฤตทั้งหมดเลยนะคะเทพอมฤตวันนี้มีไซส์ใหญ่มาแบ่งแล้วก็ต้นลูกยังสั่งได้นะคะหรือว่าเป็นสี่นิ้วก็จะอยู่ที่ราคา ห้าสิบ บาทนะคะสำหรับเทพอมฤตไม้กัดขาวนะคะนี่อย่างอันนี้ก็ลูกไม้นะคะลูกไม้พ่อเขานะคะนี่ค่ะสีสวยเหมือนกัน ก็กำลังผ่าไล่อยู่นะคะเพื่อให้ใบมันแข็งแรงดีนะคะนี่อันนี้เป็นใบหอกนะคะสีสวยมากเริ่มเปิดแบบเหลือบๆมาแล้วนะคะอันนี้เป็นเหลือบอีกโทนนึงนะคะใครรับนะคะใบหอกเหลือบกระถางหกนิ้วตัวนี้นะคะเกือบเต็มฟอร์มแล้วค่ะให้ไปราคาเอาไปสองร้อยสามสิบ บาทนะคะสองร้อยสามสิบอ่ามีโทนชมพูมาแบ่งด้วยนะคะโทนชมพูอันนี้ให้ไปหนึ่งร้อยห้าสิบ บาทนะคะสำหรับไผ่ชมพูอันนี้เป็นกระถางหกนิ้วนะคะวันนี้พามาดูไซส์ตั้งแม่นะคะเผื่อใครอยากได้อ่าเนี่ยค่ะไซส์ที่แบบเริ่มเป็นพุ่มเป็นกอมาแบบนี้แล้วนะคะอันนี้ไม่เป็นกอนะคะแค่ใบดกนะคะสังเกตใบดกมาอันนี้เป็นใบไผ่สีชมพูนะคะหนึ่งร้อยห้าสิบค่ะอันนี้อันนี้คือสีกาญจนาโพทองนะคะใบยาวสวยมากนะคะตัวนี้เนี่ยค่ะ นี่ต้นลูกน่าจะเหลืออยู่หนึ่งต้นนะคะสำหรับใครที่สนใจสีกาญจนาโพทองนะคะหนูมีแบ่งอยู่ที่ราคาสีกาญจนาโพทองเหลือต้นสุดท้ายแล้วให้ไปราคาเจ็ดสิบบาทแล้วกันนะคะ นี่ค่ะอันนี้เจ้าพลักษ์ดิษราชนะคะไม้ใบยาวที่เริ่มเม็ดกัดมาแล้วนะคะตัวนี้ไซส์นี้นะคะสำหรับเจ้าพลักษ์ดิษราชไซส์นี้ขออยู่สองร้อยห้าสิบบาทนะคะนี่เริ่มกัดสีกัดลายแล้วก็เริ่มแบบต้นโตใบดกแล้วนะคะนี่อันนี้เริ่มแบบมีกระดูกมาแล้วนะคะอันนี้เป็นลูกไม้นะคะของที่สวนเอง นี่นะคะตอนเด็กๆก็จะสีแบบอย่างนี้กระดูกยังไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะคะเริ่มเปิดกระดูกมาแล้วค่ะ สวยนะคะตัวนี้ นี่ค่ะอันนี้นายมั่นปืนยาวนะคะนี่ที่หนูเคยบอกว่ากัดแล้วมันจะแบบแดงเลยแล้วก็ใบผิวนะคะนี่ประมาณนี้เลยนะคะนายมั่นปืนยาว เนี่ยค่ะถ้าใครรับอันนี้เป็นไซส์หกนิ้วนะคะไซส์หกนิ้วใครรับอันนี้ขอหนึ่งร้อยเจ็ดสิบบาทนะคะหนึ่งร้อยเจ็ดสิบหรือใครสนใจสี่นิ้วก็จะมีแบ่งนะคะอยู่ที่หนึ่งร้อยบาทจะเห็นได้ว่าเนี่ยค่ะเริ่มถ้าเวลากัดเต็มเนี่ยมันจะกัดจนใบพลิ้วเลยนะคะอันนี้มีชื่อว่านายมั่นปืนยาวเป็นไม้เก่านะคะให้ดูใกล้ๆนี่พี่ๆสามารถเลี้ยงในรางแบบหนูก็ได้นะคะนี่หรือว่าใครบางท่านมีตู้นะคะก็เข้าตู้ได้บางท่านไม่มีก็สามารถอ่าพักไม้วางนอกตู้ได้เลยนะคะแต่ว่าหนูแนะนำให้หล่อน้ำตลอดอย่างของหนูนะคะหล่อน้ำอ่าก็จะใช้ท่อ พี วี ซี เอานะคะนี่ทำเป็นรางน้ำนะคะแล้วก็อ่าใช้ตัวล็อกเอานะคะประมาณนี้ นี่ค่ะ อันนี้ใช้พยางรองนะคะ นี่ไลมันปืนยาวนะคะเดี๋ยวจะพาไปดูเขื่อนนะคะแดงเลยเนี่ยค่ะอันนี้ธิดาสวรรค์นะคะธิดาสวรรค์เส้นใบชัดนะคะตัวนี้เวลาโตขึ้นเส้นใบจะชัดอันนี้คือต้นหน้าโปรไฟล์หนูนะคะรูปหน้าโปรไฟล์นะคะคือสายพันธุ์เดียวกันนะคะธิดาสวรรค์ นี่นะคะก็ตัวลูกมีแบ่งหนึ่งร้อยหรือว่าใครสนใจไซส์ใหญ่กว่านั้นก็ลองถามมาได้นะคะมีอยู่ค่ะอยู่หลักร้อยเหมือนกันนะคะอันนี้เป็นเขื่อนนะคะเขื่อนปาสักชลสิทธิ์นะคะต้นลูกหนูจะแบ่งอยู่ที่แปดสิบบาทนะคะหรือว่าใครอยากได้ไซส์นี้เลยนะคะไซส์แบบแดงแป๊ดมาเลยนะคะแต่ว่าอันนี้แดงแต่เด็กเลยค่ะใครชอบสีแดงนะคะน่าจะชอบตัวนี้ นี่นะคะก็มีแบ่งเหมือนกันนะคะต้นละสองร้อยบาทนะคะสำหรับเขื่อนปาสักชลสิทธิ์นะคะ อันนี้สวยมากเลยค่ะใบยาวๆนะคะแล้วก็จะมีความจุดๆสีขาวเหมือนเป็นด่างกระจายทั่วใบเนี่ยค่ะตัวนี้นะคะใครรับนะคะอันนี้เป็นรหัสสอฤาษีนะคะสอฤาษีอันนี้ขอเอาไปหนึ่งร้อยหกสิบบาทนะคะหนึ่งร้อยหกสิบค่ะนี่อันนี้เป็นหอกสีเหลือบนะคะจะเป็นอีกโทนหนึ่งนะคะโทนสีสวยมากนะคะเป็นโทนแบบสีสันหน่อยนะคะตัวนี้มีหลายสีในหนึ่งใบนะคะอันนี้ขออยู่ที่ราคาเอาไปสามร้อยบาทนะคะหอกตัวนี้นะคะ สวยมากนี่ค่ะกระถางหกนิ้วค่ะนี่อันนี้เป็นใบหอกโทนน้ำตาลนะคะเนี่ยค่ะหอกโทนน้ำตาลก็มีต้นใหญ่แบ่งแล้วนะคะใครสนใจสั่งได้เลยนะคะต้นละเอาไป เอาไปหนึ่งร้อยเก้าสิบแล้วกันนะคะเนี่ยค่ะสวยมากฟอร์มใหญ่สวยแล้วนะคะหอกโทนน้ำตาลนี่ค่ะอันนี้เหลืองนะคะ เหลืองในชมพูมีเม็ดนะคะไซส์นี้ขออยู่ที่ราคาเอาไป สองร้อยยี่สิบบาทนะคะสองร้อยยี่สิบสวยมากขึ้นกองดีมากเลยนะคะตัวนี้อันนี้ก็เป็นดารานพรัตน์นะคะเป็นไซส์หกนิ้วนะคะ นี่ก็อย่างไซส์หกนิ้วนี่จะอยู่ที่ราคาเอาไป สองร้อยหกสิบนะคะสองร้อยหกสิบสำหรับดารานพรัตน์นะคะป้ายสวยๆเลยนี่อันนี้ก็ลูกไม้นะคะ เนี่ยค่ะอันนี้ที่พาชมวิจิตรจินดาไปนะคะก็คือต้นนี้นะคะเวลาโตขึ้นป้ายเยอะป้ายน้อยแล้วแต่ใบนะคะแต่ว่าเส้นใบนะคะจะชัดนะคะเส้นใบจะชัดขึ้นเรื่อยๆค่ะเวลาโตขึ้น นะคะ อันนี้ไก่แก้วกานดานะคะไก่แก้วกานดา อันนี้ก็จะเป็นกุมภกันรับหอกนะคะสีสวยนะคะตัวนี้เม็ดมันสีชมพูขึ้นบนพื้นใบนะคะ แต่มองจากมุมนี้ตาลายนิดนึงนะคะ นี่ค่ะอันนี้ก็จะเป็นเพชรพระอุมานะคะใบจะเปื้อนน้ำนิดนึงนะคะเพราะว่าที่บ้านหนูจะไม่ใช่ประปาภูมิภาคนะคะจะไม่มีคลอรีนจะเป็นประปาบางวันก็ดำบางวันก็เหลืองนะคะเป็นประปาหมู่บ้านนะคะ นี่ก็ถ้ารดน้ำต้นไม้ก็แนะนำเป็นประปาที่ไม่มีคลอรีนนะคะเพราะว่ามีคลอรีนมันจะทำให้ไม้อ่าไม่ค่อยโตด้วยนะคะนี่ประมาณนี้ค่ะ อันนี้เพชรพระอุมานะคะ ก็ อ่าสี่นิ้วน่าจะพอมีแบ่งอยู่นะคะตอนนี้เพชรพระอุมาถ้าใครสนใจก็ทักมาสอบถามได้นะคะตอนเด็กๆเขาจะเป็นสีประมาณนี้ค่ะ นี่นะคะออกแบบโทนเขียวมาหน่อยนะคะตอนเด็กแล้วก็ค่อยๆกัดมาเรื่อยๆนะคะอันนี้คือแบบเต็มฟอร์มเขาจะเป็นประมาณนี้นะคะ นี่อันนี้อันนี้คล้ายๆหยาดฝนเลยนะคะแต่เม็ดเนี่ยคนละสีกันนะคะอันนี้จะเม็ดชมพูใบแข็งแข็ง ราดดำเนินนะคะราดดำเนิน นี่อันนี้ก็มีแบ่งเหมือนกันนะคะราดดำเนินเป็นไม้ใบยาวนะคะบอนเก่าสีจะออกเหลือบๆนะคะ นี่อันนี้ก็มีแบ่งห้าสิบบาทนะคะสำหรับราดดำเนินนะคะ กระถางสี่นิ้วแต่ต้นโตแล้วนะคะคือไม้ต้นโตแล้วแต่คือโตในกระถางสี่นิ้วหนูไม่ได้เปลี่ยนกระถางเฉยๆนะคะเป็นแบบว่าไซส์กระถางเล็กแต่ว่าต้นนี่น่าจะยาวประมาณสามสิบเซนสี่สิบเซนก็คือเต็มฟอร์มของเขาแล้วนะคะ สำหรับพวกไม้ใบยาวนะคะตัวนี้จะเป็น นางยักษ์วิชุดานะคะตัวนี้เป็นไม้ป้ายนะคะ นี่อันนี้ภูพิงนะคะมีมาแบ่งด้วยนะคะใครชอบไม้โทนชมพูอันนี้เป็นไม้ป้ายบอนเก่าด้วยนะคะเขาจะมีความเขียวอ่อนด้วยนะคะป้ายเขียวนะคะตัวนี้ก็มีแบ่งนะคะหนึ่งร้อยบาทนะคะสำหรับภูพิงนะคะ ฟอร์มกำลังสวยเลยนะคะ อันนี้สีสองรักนะคะสีเด่นมาก นี่ค่ะ อันนี้พ่อน่าจะยังไม่ได้ผ่าชุดใหม่นะคะสำหรับสีสองรัก นี่ อินทระรังสรรค์นะคะอันนี้เนี่ยค่ะถ้าดอกไม่ได้ผสมมันก็จะฝ่อแห้งของเขาไปเองนะคะถ้าเราไม่ได้ตัดออกนะคะนี่ก็จะประมาณนี้เลยแต่ว่าใบล่าสุดนะคะมันจะเล็กกว่าใบก่อนๆเนี่ยค่ะสังเกตดูคือใบมันจะชักสั้นนะคะถ้าออกดอกแล้วเราไม่ได้ตัดหรือไม่ได้ผสมอะไรแบบนี้นะคะนี่อันนี้อินทระรังสรรค์นะคะมีแบ่งห้าสิบบาทนะคะสำหรับกระถางสี่นิ้วนะคะตอนเด็กๆเขาก็ยังไม่ค่อยกัดลายพวกนี้นะคะเพราะว่ามันจะกัดตอนโตขึ้นมาหน่อยนะคะมันจะเป็นสีพื้นก่อนนะคะ ใบแข็งมากแล้วก็มีหูใต้ใบด้วยนะคะสำหรับอินทรรังสรรค์ นะคะสวยมาก นี่อันนี้ก็หางหงนะคะเมื่อกี้จะเป็นรัศมีเงินนะคะสังเกตทรงใบจะคล้ายพวกชายชนนะคะเพราะว่าเขาอยู่ในตระกูลเดียวกันนะคะรัศมีเงินพรหมพิมานนะคะที่หนูมีมาแบ่งวันนี้ค่ะอยู่เป็นแบบตระกูลเดียวกันตับเดียวกันนะคะ สวยมากอันนี้ก็จะเป็นถัดมาตรงนี้จะเป็นหางหงโบราณนะคะหางหงโบราณตรงนี้ไม่ได้พามาชมหลายวันเลยนะคะสวยมากหางหงโบราณถ้ากัดเต็มเป็นแบบนี้ค่ะก็คือเขาไม่ได้ทิ้งความเขียวไปเลยนะคะจะมีความเขียวลายชมพูลายขาวนะคะสวยมากนะคะเป็นไม้ใบยาวนะคะ นี่ นะคะอันนี้ก็มีแบ่งนะคะเป็นตอนเด็กจะเขียวหน่อยนะคะแต่ก็เริ่มกัดมาแล้วนะคะใครสนใจมีแบ่งหนึ่งร้อยบาทนะคะหางหงโบราณนะคะต่างกับฮกหลงนะคะเดี๋ยวหนูหาฮกหลงให้ดูก่อนนี่ถ้าฮกหลงก็จะเป็นแบบกัดชมพูไปเลยนะคะชมพูได้แบบทั้งใบเลยนะคะตัวนี้ยังกัดได้อีกค่ะแบบนี้นะคะ นี่คนละแบบกันนะคะ อันนี้ก็จะเป็น ลืมชื่อ ติดไว้ก่อนนะคะเดี๋ยวหนูขึ้นชื่อให้นะคะ สวยมากเลยนะคะนี่พออยู่แบบ พอมันติดกันเนี่ยสวยมากแต่ว่าเราต้องเอาใบแห้งออกเรื่อยๆนะคะเดี๋ยวมันจะไปแหมะกันไว้นะคะ นี่นี่อันนี้คือต้นแม่ของต้นที่หนูให้ดูเมื่อกี้นะคะ ต้นต้นคลิปอะค่ะที่เป็นไม้กระดูกนะคะสวยมากนะคะ แม่เขาก็เพิ่งเริ่มฟื้นๆขึ้นมานะคะพอจับใส่ดินใส่อะไรเริ่มออกดอกนะคะ นี่อันนี้เป็นไม้เหลืองนะคะมีชื่อว่าเหลืองวันชนะนะคะเหลืองวันชนะ นี่ค่ะช่วงนี้ไม้เหลืองก็อ่าถ้าวางร่มกว่าไม้อ่าพวกไม้สีนิดนึงก็ได้นะคะเพราะว่าไม้เหลืองนี่มันจะไม่ค่อยชอบแดดจัดเท่าไหร่นะคะแต่ว่าถ้าหน้าปกตินี่คือวางด้วยกันได้เลย เนี่ยค่ะ อันนี้ก็หนูก็วางด้วยกันเนี่ยแหละนะคะ ประมาณนี้นะคะแต่ตรงนี้สแลนสองชั้นนะคะ เหลืองวันชนะนะคะเหลืองวันชนะ ในชมพูแล้วก็เม็ดแดงนะคะตัวนี้แต่ว่าเส้นใบตรงนี้มันจะขาวนะคะจะไม่เหมือนลูกไม้ อำนาจนะคะอำนาจนี่มีแบ่งด้วยนะคะราคาห้าสิบบาทนะคะสำหรับอำนาจตอนนี้เหลือไซส์ห้าสิบบาทก็เขาก็จะเริ่มกัดส้มมาให้เห็นแล้วนะคะแต่ตอนเด็กๆเนี่ยมันยังไม่ส้มหมดทั้งใบนะคะเป็นไม้ที่มีลักษณะพิเศษคือใบจะเป็นใบออกพัดหน่อยนะคะใบพัด นะคะตัวนี้ นี่ อันนี้สวยมากเลยนะคะ อันนี้ตอนแบบว่าอยู่นอกตู้แรกๆจะใบอ่อนหน่อยนะคะแต่พออยู่ๆไปเนี่ยเป็นพุ่มสวยนะคะ อันนี้ลิขิตสวรรค์นะคะลิขิตสวรรค์ สวยมาก เริ่มกลับมาฟูแล้วนะคะเพราะว่าตอนเติมดินเนี่ยมันอาจจะเราเปลี่ยนดินย้ายลงกระถางใหม่มันจะมีกระเสาบ้างเหี่ยวบ้างนะคะแต่ว่าใช้เวลาสักนิดเขาก็กลับมาฟื้นตัวปกตินะคะนี่ตายยากมากนะคะพวกบอนอย่างพวกนี้นะคะนี่ถ้าจำได้ตอนนั้นอ่ะมันยุบลงหัวไปรอบหนึ่งแล้วนะคะก็เริ่มขึ้นมาใหม่แล้วนะคะ นี่ค่ะ มีสายพันธุ์อื่นโผล่ออกมาด้วยนะคะบางทีมันติดอยู่ในดินนะคะ ผีเสื้อสมุทรนะคะใบใหญ่ๆแล้วนะคะ นะคะยิ่งโตยิ่งสวยนะคะไซส์ที่ส่งก็กัดมาแล้วนะคะแต่ยังไม่ใบใหญ่เท่านี้นะคะ นี่อันนี้มีแบ่งห้าสิบบาทนะคะผีเสื้อสมุทรนะคะ นี่นะคะอันนี้กันสแลนด้านข้างด้วยนะคะเพราะว่าเราต้องการครบเลยนะคะสี่ทิศสมมุติว่าเป็นแบบ นึกภาพกล่องเลยนะคะก็คือต้องขึงทั้งหมดนะคะเพราะว่าไม่งั้นมันจะเอ็นหาแสงนะคะ นี่อันนี้จะเป็นศิลาหุ้มทองนะคะเปิดด่างมาแล้วด้วยนะคะศิลาหุ้มทองนี่ อันนี้จะเป็นแบบหน้าด่างนะคะใครรับต้นนี้ขออยู่ที่ราคาหนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะคะหนึ่งร้อยยี่สิบ นะคะ อันนี้จะชื่อว่าวิษณุกรรมนฤมานนะคะ เป็นหน้าเข้มๆนะคะ จริงๆตัวนี้เป็นไม้ป้ายด้วยนะคะ แต่ตัวเนี้ยไม่ป้ายนะคะ ก็จะสวยไปอีกแบบหนึ่งนะคะสำหรับใครที่ชอบต้นนี้นะคะ วิษณุกรรมนฤมานต้นแข็งมากเนี่ยค่ะ นี่อันนี้หนูให้ไปราคาหนึ่งร้อยห้าสิบนะคะหนึ่งร้อยห้าสิบบาท การแข็งใบแข็งนะคะ ตัวนี้ค่ะอันนี้เจ้าจักรพรรดิด่างนะคะกำลังสวยเลยนะคะกำลังสวยเลย นี่ เขาจะมีเม็ด อ่าจุดๆนะคะ เป็นจุดสีออกชมพูนะคะเนี่ยค่ะ อันนี้อินทรรังสรรค์นะคะ ที่หนูให้ชมต้นแม่ไปนะคะสำหรับต้นลูกให้ไปราคาห้าสิบบาทนะคะ เม็ดเริ่มขึ้นมาบ้างแล้วนะคะสำหรับอินทรรังสรรค์เป็นไม้เก่านะคะ ตัวนี้ อันนี้ซับเศรษฐีนะคะซับเศรษฐี ตอนเด็กก็จะออกโทนเขียวหน่อยนะคะ เม็ดแดงนะคะ ยิ่งโตยิ่งสวยเดี๋ยวจะพาไปชมแม่นะคะ อันนี้ให้ไปราคาห้าสิบบาทนะคะสำหรับ ซับเศรษฐีนะคะนี่ค่ะ อันนี้ซับเศรษฐีเวลาโตขึ้นนะคะ กัดสีประมาณนี้เลยนะคะ มันจะมีความกัดแดงมานะคะ อันนี้ตาละแม่จันทานะคะ สวยมากนะคะ ต้นโตเต็มฟอร์มแล้วนะคะ อันนี้ให้ไปราคาคุ้มๆต้นโตๆเลยนะคะตาละแม่จันทาให้ไปห้าสิบบาทนะคะ นี่ค่ะ ต้นใหญ่ๆเลยนะคะ เพียงแต่หนูไม่ได้อัพกระถางเท่านั้นเองนะคะ พี่ๆได้ไปนี่คือรอเปลี่ยนกระถางได้เลยนะคะ พักไม้สักอาทิตย์หนึ่งนะคะ ชายชนนะคะ ชายชนตอนนี้มีหลายไซส์มากนะคะ เริ่มต้นที่หกสิบบาทนะคะ ใครสนใจไซส์ไหนก็สอบถามเข้ามาได้นะคะ ป้ายแล้วทั้งหมดนะคะ ชายชน นะคะ อันนี้คังจินดานะคะคังจินดา อันนี้จะเป็นไม้ฟอร์มพุ่มนะคะ ใบดกๆนะคะ อันนี้หนูให้ไปราคาห้าสิบบาทนะคะคังจินดาค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ใครสั่ง บอนสีนะคะ มีแถมให้ทุกบ้านเลยนะคะ หนูขออนุญาตสุ่มแถมไปให้ แต่ว่าเป็นต้นบอนทั้งหมดเลยนะคะ ใครสนใจก็สั่งได้นะคะ ไม่มีขั้นต่ำนะคะสำหรับการสั่งซื้อหนึ่งต้นสองต้นสั่งได้หมดเลยนะคะ ค่าส่งจะเหมาอยู่ที่สามสิบบาทนะคะเบอร์โทรนะคะ ศูนย์ หก สี่ สอง แปด สอง สี่ สาม หก สาม หรือเบอร์ที่หนูขึ้นด้านบนคลิปเลยนะคะ สามารถโทรได้ แอดไลน์ได้เพิ่มเพื่อนกันไว้ก่อนได้ค่ะ อันนี้จะเป็นขวัญดาวนะคะ ขวัญดาว อันนี้จะมีเม็ดทีเม็ดเยอะนะคะ สีจะเป็นสีออก ไล่สีเหลือบๆนะคะ ก็คือมีเขียวอ่อนเขียวเข้มขาวนะคะ อันนี้ให้ไปราคาห้าสิบบาทนะคะ ขวัญดาว ยิ่งโตยิ่งสวยแล้วก็พื้นเนี่ยค่ะจะมีการกัดแดงมาอีกด้วยนะคะ แดงละเลื่อมาบ้างแล้วค่ะ อันนี้คือธงไทยนะคะ ต้นแข็งมากนะคะ แล้วมันจะมีความแบบเป็นช่อใบอย่างนี้นะคะ สวยมากนะคะ เวลาเลี้ยงเป็นช่อเป็นชั้นใบนะคะสำหรับธงไทยหนูให้ไปราคาเอาไปเจ็ดสิบบาทนะคะธงไทยค่ะ นี่นะคะ ตัวนี้สวยนะคะที่เลี้ยงไว้ เป็นฟอร์มกอก็สวยดีนะคะ มันจะเป็นชั้นใบขึ้นมาดีนะคะนี่ตอนเด็กๆของอำนาจนะคะ จะเป็นประมาณนี้เลยนะคะ ก็คือเริ่มมาแล้วกัดสีมาแล้วนะคะ แต่ยังกัดไม่เต็มนะคะ นี่เดี๋ยวเขาก็จะกัดไปเรื่อยๆค่ะ พวกนี้นะคะอ่าอ่าบังไปแล้ว นี่ค่ะอันนี้หนูจัดเซตสามต้นให้นะคะเป็นหูยกใบเปิดนะคะใครจะเอาไปปลูกฟอร์มกอก็ได้นะคะเป็นแบบเดียวกันหมดเลยนะคะ ออกโทนเปิดๆนะคะอันนี้ให้ไปราคาหนึ่งร้อยบาทนะคะสีสวยนะคะสีเปิดมาแล้ว ก็จะได้ไปทั้งหมดสามต้นเลยนะคะคุ้มๆอ่านี้ไม้เหลืองนะคะมีชื่อว่าเหลืองมณีรัตน์นะคะเหลืองมณีรัตน์อันนี้หนูให้ไปอยู่ที่ราคาต้นละหนึ่งร้อยบาทเหลืองมณีรัตน์จะเป็นพื้นเหลืองนะคะตัดกับเม็ดสีแดงนะคะจะเป็นเม็ดใหญ่หน่อยนะคะตัวนี้ นี่หนึ่งร้อยบาทค่ะเหลืองมณีรัตน์นะคะ ไม้เหลืองสีเขาแจ่มค่ะตัวนี้นะคะ ไก่ฝรั่งนะคะไก่ฝรั่งหน้ามาแล้วนะคะไซส์ที่ส่งก็จะอยู่ประมาณยี่สิบเซนได้อยู่นะคะก็คือต้นโตแล้วเพราะว่าพวกไม้ตระกูลไก่จะเป็นส่วนใหญ่เป็นไม้ทรงสูงนะคะกัดหน้ามาเรียบร้อยนะคะอย่างไก่ฝรั่งนี่หนูให้ไปราคาพิเศษเลยห้าสิบบาทนะคะคุ้มมากมันต้นใหญ่แล้วนะคะสำหรับไก่ฝรั่ง อันนี้ขุนสุภานะคะขุนสุภาให้ไปต้นละหนึ่งร้อยบาทนะคะขุนสุภานะคะตัวนี้ไม้เก่าค่ะอันนี้บัวกันหานะคะด่างสวยนะคะตัวนี้เป็นไม้ใหม่นะคะน่าจะเมื่อประมาณปีหกห้านะคะหกสี่ หกห้าประมาณนี้ค่ะอันนี้ก็บัวกันหาไซส์นี้นะคะต้นนี้หนูขออยู่ที่ราคาหนึ่งร้อยสี่สิบบาทนะคะหนึ่งร้อยสี่สิบบาทด่างมาสวยนะคะ ต้นโตๆเลยนะคะเพราะว่าตัวนี้เกือบเต็มฟอร์มแล้วในไม้ตัวนี้เขาเป็นไม้ฟอร์มกลางค่ะจะต้นไม่ใหญ่นะคะแล้วก็เป็นพุ่มนะคะสังเกตได้ใบจะดกๆนะคะอันนี้ไก่ฝรั่งอุ้ยไม่ใช่ค่ะไก่เศรษฐีนะคะไก่เศรษฐีเหลือบตาไปเห็นไก่ฝรั่งด้านล่างนะคะนี่อันนี้จะเป็นไก่เศรษฐีค่ะหน้ากัดมาแล้วนะคะอันนี้ให้ไปต้นละหนึ่งร้อยบาทนะคะไก่เศรษฐีเดี๋ยวจะพาไปชมต้นแม่นะคะน่าจะเริ่มฟื้นแล้วค่ะนี่อันนี้แม่เขานะคะเพิ่งเริ่มฟื้นนะคะเพราะว่าพอไปผ่าแล้วเหลือจอมก็จะมีเหี่ยวหน่อยนะคะช่วงนี้เพราะมันเป็นหน้าร้อนนะคะ นะคะ นี่ นะคะตอนแรกยุบไปเลยนะคะ นี่ค่ะเริ่มกลับมาสวยแล้วนะคะผ่าไปนานแล้วเหมือนกันนะคะจนลูกโตแล้วนะคะ รามสูรนะคะให้ดูลายใกล้ๆนะคะตัวนี้กัดสวยเป็นไม้ทรงใบยาวนะคะรามสูรตอนเด็กจะเป็นสีออกเขียวนะคะ นู่น อันนี้ไก่แก้วมาลายทองนะคะไก่แก้วมาลายทอง เริ่มมีเม็ดกัดมาแล้วค่ะตัวนี้ให้ไปต้นละหนึ่งร้อยบาทเดี๋ยวหนูพาไปชมแม่นะคะเวลากัดกัดได้มากกว่านี้อีกนะคะกัดสีเต็มนะคะนี่ค่ะเวลากัดนะคะ นี่อันนี้มีโซมไปบ้างนิดหน่อยแล้วนะคะนี่กัดได้แบบจัดเต็มเลยนะคะไก่แก้วมาลายทองนะคะ อ่าวันนี้ไหนๆก็พามาชมตระกูลไก่แล้วนะคะเจออีกไก่หนึ่งนะคะอันนี้คือไก่อมรินทร์นะคะกัดมาแล้วกัดชมพูนะคะอันนี้ให้ไปราคาแปดสิบบาทนะคะไก่อมรินทร์นะคะ อันนี้บ่อเงินนะคะบ่อเงินสีขาวด้านบนเนี่ยค่ะแล้วก็แอบมีลูกไม้ติดมาด้วยนะคะอันนี้ให้ไปราคาเอาไปเจ็ดสิบบาทนะคะเจ็ดสิบบาทสำหรับบ่อเงินคู่กับลูกไม้เม็ดแดงนะคะสวยมาก สำหรับอันนี้คือเจ้าพลักษ์ดิษราชนะคะใครสนใจกระถางสี่นิ้วหรือกระถางหกนิ้วสามารถแจ้งได้นะคะเจ้าพลักษ์ดิษราชมีให้เลือกถึงสามไซส์ด้วยกันนะคะนี่อันนี้หนึ่งร้อยนะคะหนึ่งร้อยบาทแล้วก็มีหนึ่งร้อยห้าสิบนะคะแล้วก็ไซส์โตก็จะเป็นสองร้อยห้าสิบนะคะสำหรับเจ้าพลักษ์ดิษราชก็เริ่มกัดกันมาแล้วนะคะนี่ต้นโตแล้วนะคะ เนี่ยค่ะ อันนี้สุพรรณหงส์นะคะสุพรรณหงส์ สวยมากนะคะเต็มฟอร์มแล้วคือสวย กัดเต็มค่ะประมาณนี้นี่เป็นทองสำริดนะคะทองสำริดไม้เก่านะคะตัวนี้ เวลาตอนเด็กจะออกเขียวๆหน่อยค่ะหน้าตาเขาจะแบบโดนมองข้ามเยอะนะคะเพราะว่าตอนเด็กๆเนี่ยจะกลมกลืนสีเขียวไปเลยนะคะ นี่โฉมปานนะคะเหมือนจะกำลังจะออกดอกใช่จริงๆด้วยเพราะว่าใบสั้นลงนะคะ เนี่ยค่ะโฉมปาน อันนี้ตะละแม่จันทานะคะยิ่งโตก็จะยิ่งแบบสีแจ่มสีสดนะคะตะละแม่จันทามีแบ่งด้วยนะคะนี่ค่ะกัดได้ขนาดนี้เลยนะคะสำหรับเทพอมฤตนะคะ นี่ค่ะแต่ว่าหัวใบจะมีความชมพูมาด้วยนะคะ นี่สวยมากเทพอมฤตนะคะก็จะเป็นไม้กัดขาวคล้ายๆฮกหลงนะคะแต่ว่าตัวนี้มันจะเป็นอ่ามีหูใบตรงนี้นะคะตรงนี้อย่างนี้นะคะถ้าฮกหลงจะเป็นใบยาวนะคะเอ้ยไม่ใช่ค่ะสาวโพธารามนะคะสาวโพธาราม นี่ สวยมาก พญาหงส์นะคะหรือว่าหนูชอบเรียกพญาหูตัวนี้เป็นไม้เก่าหายากไม้โบราณค่ะมีหูทุกใบนะคะตัวนี้เวลาโตขึ้นมีหูนะคะสำหรับพญาหงส์นี่หนูให้ไปต้นละแปดสิบบาทนะคะแปดสิบบาทเท่านั้นสวยมากโทนมันจะออกส้มๆใบเรียวยาวนะคะอันนี้รัตนสินนะคะรัตนสินเป็นไม้ป้ายเหมือนกันนะคะตัวนี้นี่ค่ะป้ายออกชมพูนะคะสำหรับรัตนสินจะเป็นทรงเนี่ยค่ะโตแล้วนะคะอันนี้ให้ไปต้นละแปดสิบบาทนะคะสำหรับรัตนสินป้ายชมพูสวยๆเลยนะคะนี่นะคะอันนี้คือตระกูลเดียวกับพวกชายชนนะคะเพราะว่าเขามีต้นกำเนิดมาจากอัปสรสวรรค์นะคะตัวนี้อันนี้บางแก้วนะคะบางแก้วสวยมากสีชมพูนะคะยิ่งโตจะชมพูแป๊ดกว่านี้อีกนะคะตอนนี้เริ่มกัดมาแล้วค่ะสำหรับบางแก้วนะคะไม้เก่าหายากหนึ่งตัวเป็นไม้สีสันชมพูนะคะอันนี้ให้ไปต้นละหนึ่งร้อยบาทนะคะบางแก้วอันนี้ประชานะคะประชาไซส์นี้ขอหนึ่งร้อยบาทนะคะประชาจะเป็นไม้อ่าพื้นชมพูกระดูกขาวนะคะตัวนี้นี่มหาชัยนะคะไซส์นี้อยู่ที่หนึ่งร้อย ห้าสิบ บาทนะคะ ป้ายสวยมากๆค่ะ เป็นพื้นเขียวนะคะ ป้ายชมพูแจ่มๆนะคะหนึ่งร้อยห้าสิบนะคะสำหรับมหาชัยอ่ะอันนี้ได้ต้นคู่ไปเลยนะคะ มีไก่ทองประเสริฐป้ายมาแล้วสวยๆนะคะหนึ่งต้นนะคะ ยังไม่หมดนะคะจะได้เป็นใบยาวไปอีกหนึ่งต้นนะคะนี่สวยมากเป็นใบเรียวยาวนะคะ ก็มันอยู่ในกระถางเดียวกันนะคะ หนูขายคู่ไปเลยนะคะ ใครรับไก่ทองประเสริฐกับไม้ใบยาวตัวนี้นะคะ ขออยู่ที่หนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะคะ กระถางนี้ใครจะเอาไปแยกหรือไปปลูกกอก็ได้นะคะ แต่ทรงใบเขาแบบใบยาวเหมือนกันเลยปลูกกอก็สวยนะคะ ตัวนี้ตกพุ่มดีแน่เลย อันนี้ชินนะบัญชรนะคะ ชินนะบัญชรหน้าเริ่มเปิดมาแล้วค่ะ ก็คือเริ่มกัดจุดกัดหน้ามาแล้วนะคะ ชินนะบัญชรจะอยู่ที่ราคาหนึ่งร้อยบาทนะคะหนึ่งร้อยบาทเป็นไม้เก่านะคะ ชินนะบัญชร อันนี้ยักษ์ปักหลั่นนะคะ ยักษ์ปักหลั่นก็จะอยู่ที่ราคาแปดสิบบาทนะคะ ยักษ์ปักหลั่นเขาจะเป็นไม้ป้ายนะคะ ตัวนี้อยู่ในตับรามเกียรติ์นะคะ นี่พามาชมนะคะ ใครชอบแบบตระกูลไม้ป้ายใบแข็งๆนะคะ เป็นไม้เก่าด้วยนะคะ แนะนำตัวนี้เลยเพราะว่าทรงใบสวยแล้วก็โตใบใหญ่ด้วยนะคะ อันนี้สุดปรารถนานะคะ ชื่อดีมากแล้วกัดสีเรียบร้อยแล้วนะคะ ไซส์นี้ให้ไปราคาแปดสิบบาทนะคะ สุดปรารถนาให้ราคาคุ้มๆไปเลยนะคะ กัดสีด้วยนะคะ อันนี้ภูพิงนะคะ ฟอร์มสวยมาก เป็นไม้เก่าไม้ป้ายนะคะ สีหวานนะคะ ตัวนี้ เนี่ยค่ะ อันนี้ให้ไปต้นละหนึ่งร้อยบาทนะคะสำหรับภูพิงนะคะ ฟอร์มสวยๆเลยนะคะ ภูพิงเนี่ยเป็นไม้ป้ายแบบสีชมพู สีเขียวอ่อนนะคะ สีแบบกลืนกันสวยมากเลยนะคะ อันนี้ปราสาททองนะคะ ต้นละหนึ่งร้อยบาทนะคะเริ่มกัดสีมาแล้วค่ะ เขาจะออกสีส้มๆแดงๆนะคะสำหรับปราสาททองนะคะหนึ่งร้อยบาท อันนี้จะเป็นพันดาวนะคะ พันดาว เขาจะมีเม็ดเยอะมากๆนะคะ จุดเยอะมากๆนะคะ เหมือนดาวนั่นแหละค่ะ เยอะนะคะ อันนี้ อันนี้ให้ไปอยู่ที่ราคาหนึ่งร้อยบาทนะคะ พันดาวนะคะ เม็ดเยอะค่ะตัวนี้อ่าปานตะวันต้นที่สองนะคะ มีต้นคู่เหมือนกัน มีสองต้นในหนึ่งกระถางนะคะ ให้ไปห้าสิบบาท ปานตะวันต้นที่สองนะคะ เหมาะสำหรับใครที่อยากไปทำเป็นกอนะคะ สวยมาก อันนี้องค์หญิงน้อยนะคะ สวยมาก แดงใบยาวนะคะ ตัวนี้ เนี่ยค่ะ องค์หญิงน้อยหนูให้ไปต้นละไซส์นี้ขอหนึ่งร้อยบาทนะคะหนึ่งร้อยบาทเหลือไม่กี่ต้นแล้วนะคะ องค์หญิงน้อยเป็นพุ่มเตี้ยๆนะคะ ตัวนี้นี่ค่ะ อันนี้เป็นหอกเบอร์สามนะคะ เบอร์สาม สีเรือๆใบขอบผิวๆนะคะ หอกตัวนี้สวยมากนะคะ อันนี้ให้ไปราคาหนึ่งร้อยบาทนะคะ เป็นหอกเบอร์สามนะคะ อันนี้เหลืองวันชนะนะคะ ในจะชมพู แต่ว่าไม่ได้ชมพูแบบทึบนะคะ เป็นชมพูแบบเปิดๆแบบนี้นะคะ แล้วก็มีเม็ดกระจายทั่วใบนะคะ เหลืองวันชนะเส้นใบจะขาวนะคะ อันนี้ให้ไปอยู่ที่ราคาเอาไป หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะ เหลืองวันชนะค่ะ เดี๋ยววันนี้มีลูกไม้เหลืองส้มมาแบ่งด้วยนะคะ เดี๋ยวเอาให้ชมค่ะนะคะ ใบไผ่เขียวแดงนะคะ ตอนเด็กๆก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ ใครรับจะอยู่ที่ราคาหนึ่งร้อยบาทนะคะ ถ้ารับต้นกระถางสี่นิ้วนะคะ มีแบ่งด้วยเช่นกันสีมาแล้วค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ก็ขอลาไปก่อนเพียงเท่านี้ ใครสนใจสั่งได้เลยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ